เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ ตามที่คณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ทำการยึดอำนาจการปกครองได้เรียบร้อยแล้ว และการที่ผมตัดสินใจเนี่ยผมยิ่งยืนยันครับว่าที่ผมทำไปเนี่ย ผมรักษาประชาธิปไตยปกป้องประชาธิปไตย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ยังจะทำรัฐประหารอยู่หรือเปล่า
คือต้องต้องต้องถ้าเผื่อแต่ย้อนกลับไปสิบเก้าคงไม่พอต้องย้อนเลยกลับไปนะครับเลยไปกว่านั้นอีก
ครับ
เพราะว่าผมในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลเรื่องของการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ย นะครับแล้วก็เรื่องของพูดง่ายว่าเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วยเนี่ย นั้นการที่เราจะมองอะไรก็ตามมันก็คงจะต้องมองมองในภาพใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ
ผมเรียนว่าปัญหาสิบเก้ากันยา ก่อนจากนั้นเนี่ยมันมีมันมีมูลเหตุหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลเหตุที่ที่ที่ทางด้านรักษาความมั่นคงเนี่ยมองเห็นก็คือเรื่องที่ประชาชนกำลังเกิดมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ จากประเด็นต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เราเห็นมากๆคือเรื่องไม่ว่าจะเรื่องของการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการเอ่อเข้าไปควบคุมองค์กรอิสระต่างๆ
ครับ
เรื่องความแตกแยกต่างๆพวกนี้อันนี้เป็นจุดที่ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพเนี่ยนะครับหรือในส่วนของด้านความมั่นคงเนี่ย นี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ นั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้มันเลยไปไปกว่านั้นหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ยี่สิบเนี่ยเราก็รู้ดีอยู่วันที่ยี่สิบเนี่ยมันเป็นวันที่วิกฤต นะครับจะมีประชาชนสองฝ่ายเข้ามานำกำลังเข้ามาแล้วมีอาวุธด้วยนี่สำคัญนี่คือจุดที่สำคัญ
ครับ
ฉะนั้น ยังไงก็ตามวันที่สิบเก้าที่ได้ตัดสินใจไปแล้วผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำทุกอย่างในเพื่อประเทศชาติเพื่อความมั่นคงเพื่อความสงบเรียบร้อยครับ
หมายความว่าถ้าเหตุการณ์ก่อน สิบเก้า กันยายังเป็นเช่นนั้น
ครับ
สิบเก้า กันยาที่ทำรัฐประหารก็คิดว่ายังจำเป็นอยู่
ยังจำเป็นอยู่ครับครับ
แล้วแม้เวลาล่วงเลยมาปัจจุบันนี้สามปีหวนกลับไปคิดก็ยังคิดว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องทำครับตอนนั้นมีคนบอกว่าท่านกลัวที่จะถูกปลดออกจากผบ.ทบ.ด้วยหรือเปล่าที่ทำรัฐประหารในครั้งนั้น
ครับใช่ครับครับ ไม่ไม่น่าจะมีมูลเหตุอะไรนะครับที่จะที่จะปลดผมยืนยันว่าไม่น่าจะมีมูลเหตุ
คือเรื่องส่วนตัวไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาฮะ
แล้วท่านก็ไม่เคยคิดในช่วงนั้นเลยว่าจะถูกปลดไม่มีลางบอกเหตุอะไรทั้งสิ้น
มันมันควรจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าจะมีแต่มันก็ไม่มีไม่มีข่าวอะไรล่วงหน้าว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือจะปลดอะไรไม่มี
แล้วทำไมก่อน สิบเก้า กันยาท่านก็พูดตลอดว่าไม่มีแล้วรัฐประหารทำไมมันมีอะไรมาเปลี่ยนใจในเวลาไหนครับ
เรื่องเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เราจะไปพูดไปว่าจะมีหรือจะไม่มีจะมีเนี่ยมันผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติว่าพูดไม่ได้
อืม
นะไอการพูดไม่มีเนี่ยมัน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 เป็นจิตวิทยาด้วย
ครับ
นะครับและทำให้นอกจากสังคมดีแล้วเศรษฐกิจก็ดีทุกอย่างก็ดีไปหมดผมคิดว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องพูดอย่างนั้น ครับ
หมายความว่าถ้าจะทำก็จะไม่บอกก่อน
ก็ต้องไม่บอกก่อนอยู่แล้ว
อ๋อแต่ถ้าถ้าจะไม่ทำมันก็ต้องตอบว่าไม่มีตกลงจะทำหรือไม่ทำก็ต้องตอบว่าไม่มี
นะครับ ต้องไม่มี ตอบว่าไม่มีครับ
มันไม่มีทางพูดเป็นอย่างอื่น
ไม่ไม่ไม่มีทางอย่างอื่น
ตกลงอันนี้ไม่ใช่เพราะเราเสียสัจจะหรือเปล่าเพราะบอกว่าไม่ได้ทำแต่ในที่สุดก็ทำ
เรื่องเรื่องอย่างนี้นี่ผมว่าสัจจะต้องเก็บไว้ที่หลังแล้วครับเพราะว่าเรื่องของของของประโยชน์ของชาติบ้านเมืองถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องมาเป็นสิ่งแรก
ตอนนั้นมีความรู้สึกหรือเปล่าครับว่าไม่สามารถไว้วางใจคุณทักษิณได้อีกต่อไป ที่จะให้ดูแลบ้านเมือง
ผมมองว่า สถานการณ์บ้านเมืองในเวลานั้นเนี่ยเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า ผมมองไปตรงนู้นนะครับ ถ้าเผื่อว่าบ้านเราทุกคนบ้านเราเนี่ยครับประชาชนทุกคนเนี่ยต้องการประชาธิปไตย เราอยากเห็นประเทศของเราเนี่ยปกครองโดยประชาธิปไตย
ครับ
แต่ผมถามว่าก่อนจากนั้นน่ะมันเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นจุดตรงนี้เองและการที่ผมตัดสินใจเนี่ยผมยิ่งยืนยันครับว่าที่ผมทำไปเนี่ย
ครับ
ผมรักษาประชาธิปไตยปกป้องประชาธิปไตย
ท่านฉุกคิดขึ้นมาว่าจะทำรัฐประหารเนี่ยกี่วันล่วงหน้าครับ
จริงจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ในเรื่องของการรักษาความมั่นคงภายใน นะครับเรามีแผนในหลายอย่างในหลายแผนนะฮะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันเกื้อกูลต่อการทำการปฏิรูปของเราได้อยู่ตลอด
ครับ
อันนี้แผนพวกนี้เนี่ยกับแผนในการที่จะทำปฏิวัติเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรกัน นะครับในการที่เราจะพัฒนาแผนหนึ่งไปสู่อีกแผนหนึ่งเนี่ยมันง่ายนิดเดียว นะครับ
ครับ
นะปรับการใช้กำลังหน่อยเดียวนั่นนั่นเอง
มีบางคนบอกว่าจริงๆแล้ว มีแนวคิดกันมาตั้งแต่เดือนเมษา เมื่อสามปีที่แล้วแต่เมษาก่อนกันยานั่นนะครับ เป็นไปได้ไหมครับตอนนั้น
คือคือเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะผมผมเรียนว่าการการคิดเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อว่าผมเองจะเป็นผู้คิดเนี่ยรับรองได้ไม่มีใครรู้ นะครับถ้าผมเองจะคิดเรื่องพวกนี้นะจะต้องไม่มีใครรู้แน่นอน
อืม ครับ
ดังนั้นผมยืนยันครับว่าเราไม่ได้คิดมาถึงขนาดนั้น เราเพียงแต่ว่าต้องการทำอย่างไรให้ กรุงเทพของเราเนี่ยมีความสงบ
ครับ ท่านแปลกใจไหมครับว่าวันนั้นหลังทำรัฐประหารเสร็จเนี่ย ประชาชนโห่ร้องแซ่ซ้องแล้วก็เอาดอกไม้ไปให้ทหาร อันนั้นคาดหมายอย่างนั้นไว้ก่อนหรือเปล่า หรือว่าพอเจอแล้วรู้สึกยังไง
คือคือไม่ไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นนะครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่า เจตนาอย่างเดียวคือว่าผมจะรักษาระบอบประชาธิปไตยของเราเอาไว้ให้
อืม
นะครับ
ครับ
นั้นเมื่อเราทำอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยแสดงว่าประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศถอนหายใจนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นทุกคนก็มาแสดงออกซึ่งทุกคนนะพอใจกับสิ่งเหล่านั้น
ครับ
อันนี้คือคือผลที่มันตอบรับออกมาว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะมันคุ้มค่า
ผมได้ยินคนพูดมาเยอะว่าการยึดอำนาจง่าย แต่การที่จะอยู่ในอำนาจเนี่ยยากกว่า ท่านคงจะเป็นคนที่เฉลยตรงนี้ได้ดีที่สุดว่ามันใช่หรือไม่ใช่
ผมผมคิดว่า ประเทศเราเป็นเป็นประชาธิปไตยนะครับ ภาคประชาชนมีความสำคัญ ทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้ประชาชนเนี่ย มีความเข้าใจและยอมรับในแนวคิดเนี่ยผมคิดว่า ทำอะไรก็ไม่ยากไม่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 ลำบากยากเย็น ไม่ว่าจะเริ่มการปฏิวัติหรือจะคงอยู่เนี่ยผมว่าทำได้
อืม
ถ้าเผื่อภาคประชาชนยอมภาคประชาชนยอมรับ
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าประชาภาคประชาชนเนี่ยเขามีปัญหาอะไร ที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เขาเกิดความไม่สบายใจ เราก็เข้าไปแก้ปัญหาตรงความตรงตรงนั้นยกตัวอย่างเช่นความยากจน เราก็ต้องแก้ปัญหาความยากจน เราต้องดูว่าสมัยสมัยที่ท่านทักษิณเป็นนายกท่านท่านให้ประชาชนยังไง
ครับ
เราจะปกครอง ประชาชนเหล่านั้นเราจะต้องทำให้ดีกว่า
ครับ
อำนาจมันมีเมื่ออำนาจมันมีเราทำอะไรก็ได้ให้ประชาชนมันมีความมีความพอใจ